ต่อเลยนะคะ เรามีข่าวดีสำหรับคนรักโต๋ศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะ กับผลงานเพลงใหม่ของเขานะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังซุ่มทำอัลบั้มอยู่ แถมงานนี้ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเขาได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์ระดับโลกชาร์ลส์ ฟิชเชอร์ด้วย
นักร้องหนุ่มแก้มป่องโตศักดิ์สิทธิ์เดินหน้าทำงานเพลงชุดใหม่ที่แม้จะยังไม่ได้ตั้งชื่อ รวมถึงกำหนดวันวางแผง แต่เจ้าตัวก็มั่นใจว่าอัลบั้มชุดแรกของเขาหลังห่างหายไปนานถึง 2 ปีกว่า จะพิเศษสุดๆ ค่ะ เพราะได้โปรดิวเซอร์มือทองชาร์ลส์ ฟิชเชอร์ซึ่งเคยทำเพลงให้กับศิลปินดังระดับโลก ทั้ง Air Supply Savage Garden และ Ace of Base มาช่วยสร้างสรรค์ให้นั่นเองค่ะ โดยจุดเริ่มต้นมาจากการที่หนุ่มโตส่ง demo เพลงของตัวเองไปให้ชาลส์ได้ฟังถึงประเทศออสเตรเลีย จนโปรดิวเซอร์รุ่นใหญ่วัย 65 ปีเห็นถึงศักยภาพ ก่อนจะให้หนุ่มโตบินไปทำเพลงด้วยกันที่เมลเบิร์น แล้วก็มาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมที่เมืองไทยค่ะ
ผมมีความสุขกับการทำอัลบั้มนี้มากได้ลองอะไรใหม่ๆชาลส์เป็นเหมือนกับครู เป็นเหมือนกับเพื่อนและเป็นเหมือนกับพ่อด้วยในบางอารมณ์ครับก็คือเราเรียนรู้จากเขาเยอะวิธีเล่นตอนที่ไปแต่งเพลงเขาให้เล่นคีย์บอร์ดตัวเล็กไม่ให้เล่นเปียโนตัวใหญ่ผมก็ถามว่าทำไมเขาบอกว่าเพราะว่าเขารู้ว่าเขาบอกว่า I รู้ว่า you เล่นได้อยู่แล้วรู้ว่าเล่นเก่งแต่อยากให้เลือกเล่นไม่ใช่เล่นทุกอย่างที่คิดเล่นในสิ่งที่มันจำเป็นที่ต้องเล่นเท่านั้นอะไรเงี้ยก็เหมือนกับโตขึ้นนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรจากเขามากขึ้น
I'm having a very fun time. The music is excellent. The musicianship is excellent. The food is the best. <laughs> I'm enjoying myself.
ชาร์ลส์ ฟิชเชอร์ยังเอ่ยปากชมหนุ่มโตว่า เขาเป็นนักดนตรีที่มีความสามารถเทียบเท่าศิลปินระดับโลก จนมั่นใจว่านักร้องนักดนตรีสายเลือดไทยคนนี้จะก้าวไกลในระดับอินเตอร์อย่างแน่นอนค่ะ